คือ หนูๆลูกๆฟังไว้นะ นโยบายตอนนี้นะครับ จะพยายามให้พวกเราเนี่ยได้กินดีแล้วก็ แข็งแรง เห็นแล้วแบบโอ้โห คือ เนี่ยพี่วามาแล้วพี่วา จีนที่เขา ได้ระดับโอลิมปิกกันลูก สูงกว่าไอ้ไอ้เปรมอีก ไอ้วานเองเห็นมาแล้วเห็นไหมวาน ไอ้วานมึงไม่ไปเหรอ ไปยกแค่นั้นเหรอ แหมทำเป็นหลงหลงสาวถ้ามึง ฮะ เฮ้ย ลงโทษไปแล้วไม่เอานะ เนี่ยที่แขกออกมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคนนะลูก ทุกคนฟังนะ ลูกหลานนะ เนี่ยต้องใหญ่ขนาดนี้ให้ได้ เราทำให้ตัวเราใหญ่ ตัวเราสูงทำยังไงบ้าง การกินการนอนพักผ่อนอะไรต่างๆลูกรู้ไหมจะเป็นนักกีฬา เมื่อก่อนวิดพื้นไม่ได้เลย เมื่อวานนี้ยิมจ่ายิม พวกทำเป็นลีลาเยอะ ลีลาเยอะกินก็ไม่กิน
เรียนเพื่อเตรียมเลื่อนต่อไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเลื่อนยศเนี่ยมันต้องผ่านหลักสูตรตรงนี้ไปก่อน
จ่าเอกแล้วก็ไปพันจ่า
ใช่ครับจ่าเอกแล้วไปพันจ่าแล้วก็เป็นถึงจะเป็น
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ช้าๆครับช้าๆ มองกล้องด้วยนะครับหนึ่งสองสาม
หมื่นห้า นะครับ แล้วก็โค้ชเอาออกนักกีฬาก่อนแล้วกัน
มองกล้องด้วยครับ
ต้องหยอด ขนมต้องหยอด
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่แต่สลึงเดียว นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปลงที่นักกีฬาหมดนะครับก็โม่ก็จะได้หมื่นห้าแต่ลุง
เฮ้ย
ครับเรียบร้อยครับ
ที่เรา
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านทุกวันก็จะนั่งสมาธิท่านเองท่านก็จะเป็นคนนำนั่งสมาธิสวดมนต์กันนะครับ เนี่ยท่านใกล้ชิดมากท่านคุมเรื่องเวทออกแบบเรื่องเวทเรื่องการฝึกซ้อมใน เหรียญเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทก็จะเป็นทั้งหมดหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าหมื่น ใช่ไหม ทีนี้ตามระเบียบแล้วเนี่ย นักกีฬา อันนี้ เราจะสังเกตนะครับว่าเหมือนไปเอเชียนเกม นะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันมาแล้ว นะครับแล้วก็ล่าสุดเอเชียนเคย นะครับมอบเลยครับ อีกอีกสามท่านครับ
น้องไป
หกหมื่นบาทคนละนะครับ น้อยน้อยมากอ๋อต้นก็มาด้วยต้นเชิญเลยครับ
โอเค
ครับ คนละหกหมื่นบาท
ค้างไว้ค้างไว้โอเค
ขอขออีกรอบครับขออีกรอบครับ ขออีกรอบครับ หนึ่งสองสาม